ดีปออีไต เบิกทรัพย์พารวย เบิกทรัพย์นาคีเนาะค่ะ แม่หลวงพารวย
ค่ะ
จังได้มื้อวานนี่เนาะ โอ้ย ขาข่อย ว่าแม่นสิไข้สิหนาว ถือคิงไข้พุ้นแหม
ไปไสมาค่ะ ไปไสมา
ไปขึ้นถ้ำนาคา
โอ้
ย่างขึ้นย่างลงเนาะ โอ้ย สุดยอดจังซี่เลยพี่น้อง
รวยแท้บัดนี้
บ่ถืกงวดนี้สิถืกงวดใด เลขก็ได้
ค่ะ
ขึ้นไปซุบตัวเพื่อหวังว่าอันเฮาสิดวงดีเนาะ
ค่ะ
ไปซุบตัวซุบหยังไปขอพรปู่ถ้ำนาคา
ค่ะ
ถือคิงไข้สิไข้สิหนาวนอนก็บ่ได้ เจ็บระบมไปเบิดโต มันสูงหลาย
ค่ะ
อีกอย่างเบิกทรัพย์ก็บ่ค่อยได้ออกกำลังกายจักเทื่อ
ค่ะ
จ่อยบาดนี่ล่ะ ตอนขึ้นไปกางเกงแน่น ลงมากางเกงหลวมพี่น้อง
ได้หิ้วทั้งกางเกง
บาดนี้ว่านอนสิบ่ได้เด้ เจ๊แดง เมื่อคืนนี่ สิถือคิงไข้สิไข้สิหนาวเจ็บหลาย โอ้ย โอ้ย คือเจ็บแท้ว่าซั่น จักว่าหลับแต่หึงพุ้นนี่
บัดนี้หลับ
ฝัน บัดนี้ เออ ว่าแม่นฝันก็คือจังไป คือจังเสียไปนิดเดียวนี่ล่ะ
ค่ะ
ฝันว่าอันย่าเอาห่อข้าวมาให้
ค่ะ
ให้ไปกินอยู่สวนว่าซั่น
ค่ะ
แต่ว่าเดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวเพิ่นน่ะสีกถุงกับข้าวออก เดี๋ยวสิลักจกข้าวเหนียวให้เพิ่นว่า
ค่ะ
เพิ่นได้จกข้าวเหนียวในกล่องอันยัดเข้าในถุงกับข้าวให้เฮาแหม
ค่ะ
เอาคือเฮ็ดจังซั่นเด้อว่า เอาไปกิน เดี๋ยวมีกับสิบ่ได้กินข้าวแล้วว่า ลาวเลยยัดใส่อัน ให้เบิกทรัพย์ อันกินข้าวแล้วแล้วอัน พาเขาไปซื้อที่ในเด้อว่าซั่น เขาเจ้าถืกเลขนำว่าซั่น
โอ้ เอ้า ย่าว่า
ถืกเลขนำ ถืกตัวใดล่ะหั่นนี่ว่าซั่น เพิ่นน่ะว่า เอ้า เลขตัวหั่นแหม 840 น่ะแหม เขาเจ้าถืกสามตัวพุ้นตั๊วว่าซั่น ในฝันน่ะนะ บาดนี้ 840 เอ้า ข้อยคือซื้อ 80 ล่ะแม่ ข้อยเลยว่าจั่งซี้ ในฝันน่ะ อันละเขาเจ้าถืก เขาเจ้าถืกอัน บัดไปเอาห่อข้าวแล้ว แล้วก็ออกไปเด้อ พาเขาไปเบิ่งที่ เขาเจ้าสิซื้อที่หั่นน่ะ ขายโลดเด้อ เพิ่นน่ะว่าจั่งซี้แหม เอ้า สิขายจั่งใดที่บาดนี้ซั่นดอก เขาเจ้าสิซื้ออัน ขายเท่าใดล่ะย่า ได้ว่าจั่งซี้เนาะ ได้ถามย่า ย่าได้ว่า ขายโลด ขายโลด บ่แพงดอก ไร่ละแสน เพิ่นว่า
ไร่ละ
เอาโลด ไร่ละแสน ไร่ละแสน เพิ่นว่า บ่แพง เพิ่นว่า ขายไร่ละแสนเท่านั้น เพิ่นว่าจั่งซี้
ค่ะ
ขายไร่ละแสนว่ะ เออ คือบ่ฮอด 150,000 เนาะ คือขายไร่ละแสน ไร่ละแสนก็พอเอาอยู่ ก็เลยว่าจั่งซี้เนาะ ในฝันหั่นน่ะ
ค่ะ
จั่งว่าเด้อพี่น้องค่ะ คันออกตัวนี้นั่น มันสิมีคนถืกบ่ล่ะ ฝันสองเที่ยเด้อเด้ ก่อนที่จะมาถ้ำนาคาก็ฝัน ฝันว่าเบิกทรัพย์นี่ ขายบักอึหกล้อหนึ่ง บาดนี้ขายไปขายมา อันลาวพามาซื้อของนำ ฝั่งลาวนั่นน่ะ
ค่ะ
มาซื้อของนำ เพราะเดี๋ยวออกเลขลาวเลยเนาะ มาซื้อของนำ บาดนี้เพิ่นน่ะเลยว่าเอาบักอึแหน่ เอาจักถุง เอา 10 ถุง เพิ่นว่า
โอ้
แม่นบังกล้อง เออ อันยับไปทางหลังพี่ เออ อันบาดนี้เพิ่นเลยว่า เอา 10 ถุงเท่านั้น เพิ่นว่า บาดเบิกทรัพย์ก็เลย อันแพ็คบักอึน่ะใส่ถุง ใส่ถุงแล้วก็เลย เอาขึ้นรถให้เพิ่น บักอึ 10 ถุงหั่นน่ะ ก็สิ 100 โลเนาะ 10 ถุง ถุงละ 10 โลพี่น้อง พอเอาขึ้นรถให้แล้ว ลาวละต้มบัดนี้ เพิ่นน่ะหนีข้ามฝั่งไป เพิ่นละบ่เอาเงินให้แหม ไห้นำบักอึเจ้าของ 10 ถุง โอ้ย เฮาก็เปิดร้านใหม่ก็สิเจ๊งแล้วเนาะ เขามาเอาไป 10 ถุง เขาละบ่จ่ายเงินว่าซั่น เฮ็ดจั่งใดว่าซั่น จักสิโทร เลยโทรนำเขา จักแม่นเบอร์ใดโทรนำเขาหั่นน่ะ โทรไปปานใดก็บ่รับในฝันหั่นน่ะ ฝันรอบแรกคือเขาลัก เขาเอามาเซ็นบักอึ 10 ถุงฝั่งลาว แต่ว่าบ่จ่าย อันนี้ความฝัน เบิกทรัพย์เลยว่า อุ้ย เปิดร้านก็สิเจ๊งย้อนคนเซ็นว่าซั่น เซ็นบ่จ่ายว่าซั่น ในฝันหั่นน่ะ เบิกทรัพย์ก็เลยว่า อุ้ย ตาย เฮ็ดจั่งใดบัดนี้ ไห้นำบักอึ 10 ถุง บาดนี้มื้อคืนนี้ยังมาอีกอยู่ ยังมาฝันว่าเขาสิมาซื้อที่ แต่ว่าหั่นที่ข้างๆ เบิกทรัพย์หั่นล่ะ แต่ว่ามันเป็นที่ย่าในฝันน่ะนะ เพิ่นสิเอาขายไร่ละแสน สิบ่เข้าแล้วบ่เลข เพิ่นปั้นข้าวเหนียวใส่ถุงให้กับพร้อมแนวกินแหม
ตัวใดสิ แต่งให้ ตัวใดสิเข้าค่ะ
อัน 840 นี่แหล้ว 840 นี่ขออยู่เฮือนถ้ำนาคเทวีเนาะค่ะ อยู่โพนปู่ย่าเนาะโพนนี่สำคัญ
ค่ะ ค่ะ
งูสิออกมาลอกคราบไว้ทุกปีหน้าหนาว
ค่ะ
แล้วก็เคยฝันเกี่ยวว่าข้างในมีสมบัติหลายหลาย แล้วมีแต่ไข่งู ไข่งูสิเป็นหน่วยกลมๆ สีเขียวมรกตเนาะค่ะเนาะ
ค่ะ
จั่งว่าสิบ่มาซะละบ่เจ้าดอก แต่ว่าเลขตัวนี้ที่มันบ่เป็นตาออกนี่
ตัวใดค่ะ
มันฝันสองเที่ยแล้วว่าสิบ่เว้าให้ฟัง แต่ว่าไปตรงโอปอเด้ อัน 1001 นี่ ไปตรงโอปอหม่องใด ไปตรงหม่องที่ว่าเพิ่นถอยรถตำคนเนาะ ท้ายมัน 501 ฝันว่าเพิ่นถอยรถตำแม่ บาดโอปอมันก็ฝันว่าเพิ่นได้ขี่รถเด้ อย่าว่าเลขออก 1001 เด้อพี่น้อง
<laughs>
มันสิงามอยู่บ่เลขตัวนี้ มันสิเป็นตามาอยู่บ่ซั่นนี่ 01 นี่ หรือว่ามันสิขึ้นแต้มหนึ่งบ่เจ๊แดง
ขึ้นแต้มลงแต้มบ่
เอาลง เอาขึ้นจักแต้มแหน่ เอาเล่นเป็นเลขเก่าก็นำเพิ่มแหน่เจ๊ เอา 11 นำแหน่ เพราะว่า 11 นี่มันเป็นเลขเก่าตั้งแต่นั่นพุ้น เอาเพิ่นคือย้ายออกไปแต่หั่น เขาบ่ทันได้ไปไส บาดนี้มานอนเด้ มานอนได้เบอร์ ลูกชายได้เบอร์ 10 มานอนอยู่ห้องพักเนาะ เจ้าของก็ได้เบอร์ 11 บาดนี้ แต่ก็แปลกอยู่พี่น้องค่ะ แปลกหม่องใดว่ามื้อคืนนี้ประตูล็อกเนาะ ออกมาแล้วประตูล็อกมื้อคืนนี้ อันลืมเอาคีย์การ์ดออกมาเทิงสองห้อง เทิงเบอร์ 10 แล้วก็เบอร์ 11 เพิ่ม 11 นำแน่เจ๊แดงหั่น หามันมา ฝันสองคืนสามคืนซ้อนว่า เจ้าของขายบักอือ 10 ถุง แต่เขาบ่จ่ายเงิน บาดนี้มื้อคืนยังมาฝันอีกอยู่ว่าสิขายที่ไร่ละแสน สิมาบ่มาลองพิจารณาเบิ่งเด้อค่ะ อันนี้ก็เป็นแนวทาง เพิ่ม 11 นำแน่ เอ้ย มื้อคืนนี้มันตรงประตูล็อก มานอนเบอร์ห้องก็ 11 มานอน ประตูก็ล็อกอีก 11 กับ 10 สองห้องเลยมื้อคืนนี้ล็อก เป็นปาฏิหาริย์อยู่ค่ะพี่น้องค่ะ อันนี้ก็ว่าเป็นแนวทางเป็นความฝันหลังจากลงจากถ้ำภูลังกาเนาะค่ะเนาะ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่าน
บ่มีตัวเน้นเลยเนาะค่ะ
จ้ะ สิเน้นให้ โทษเด้อพี่น้อง แต่ว่าอันมันสิออกบ่ แต่ว่าเบิกทรัพย์มักตัวนี้เด้
เดี๋ยวเด้อ
10 11
ตัวเน้น ตัวเน้นคือ 80 นะคะ